สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดู อุปกรณ์ช่วยลากจูงนะครับ ก็คือเป็นตัวโซ่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวโซ่ตัวนี้นะครับ ปกติของ kubota นะครับ ของ kubota หรือของยี่ห้ออื่นนะครับเขาก็จะมีมาให้แค่ หางลากตัวนี้นะครับ หางลากตัวนี้ หางลากตัวนี้ ซึ่งมันจะลากได้น้ำหนักประมาณของผมเป็นรถ50แรงนะครับ จะลากได้ประมาณ3ตันนะครับ3ตันถึง4ตันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าลากเยอะกว่านี้นะครับ ปัญหามันก็คือไอ้ตัวเนี้ยครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันจะแตกนะครับ ตัวเนี้ยจะแตก วิธีแก้ปัญหาก็คือ ใส่อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็ต้องเป็น อันเนี้ย มันเป็นเขาเรียกว่าโซ่ข้างนะครับ โซ่ข้างใหญ่นะครับ ราคาก็ประมาณ500กว่าบาทนะครับเนาะต่อเส้นนะครับ ตัวเนี้ย ก็คือเราจะเอามายึดกับจับกับตัวนี้นะครับ ไอตัวหางของ kubota ที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับเราก็เจาะรูตรงนี้นะครับ เจาะรูตรงนี้ ส่วนไอ โซ่ตัวเนี้ยเขาก็จะมีน็อตตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็เป็นแผ่นตัวนี้ มีน็อตตัวนี้มาให้ นะครับ หรือบางเจ้าที่ซื้ออาจจะไม่มีนะครับ เราก็ซื้อมาใส่เอาเราก็เจาะ ตัวนี้ ไอตัวนี้มันจะมาสำเร็จรูปนะครับ ไอตัวนี้มันจะมาสำเร็จรูปอย่างนี้เลย แล้วก็มาเจาะตรงนี้ แล้วก็เจาะตัวนี้ แล้วก็ใส่น็อตตัวนี้นะครับ โซ่ก็จะเอามายึดกับตัวนี้ แล้วก็ใส่สลักลิ้นสลักล็อกอีกทีนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ สามารถลาก บรรทุกได้เพิ่มอีกเป็นเท่าตัวนะครับ ซึ่ง ผมใช้ลากก็ประมาณ6ตันนะครับ 6-7 ตันก็ลากได้สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รถไม่สายไม่อะไรนะครับ ครับใครที่กำลังมองหาอยู่ก็สามารถใช้ได้นะครับ ใช้ตัวนี้ได้ โซ่ข้างใหญ่นะ เอามาเสริมนะ เสริมตัวนี้ มาล็อกกับตัวนี้ ลากได้สบายครับ 6-7 ตันนะครับ สำหรับรถ50แรงนะครับ